อาเซียนรุมซื้ออาวุธแนวใหม่ที่งาน Defense and Security ในกรุงเทพ ในสัปดาห์ที่ผ่านมากรุงเทพกลายเป็นพื้นที่จัดงานด้านกลาโหมที่สำคัญ คืองาน Defense and Security 2025 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10-13 พฤศจิกายน งานนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวข้ามการใช้ระบบอาวุธเก่าๆ และมุ่งสู่ความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์มากขึ้น และยังแสดงถึงการกระจายอำนาจของผู้ผลิตอาวุธใหม่ๆ ที่ไม่ได้ผูกขาดโดยสหรัฐและรัสเซีย เหมือนเช่นในอดีต และเป็นการรวมตัวของบริษัทอาวุธและเป็นจุดนัดพบที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้กำหนดนโยบาย ผู้นำทางธุรกิจ และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ สอดคล้องกับความจำเป็นของชาติในอาเซียน ที่ต้องการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดของมหาอำนาจโลก และในงานนี้นักวิเคราะห์ได้กล่าวถึงบริษัทชัยเสรี ที่ได้เปิดตัวรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ Guardian T 8x8 ที่มีจุดเด่นคือถูกออกแบบมาให้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาดหนัก คู่กับอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยไกล แสดงถึงความมุ่งมั่นล่าสุดของไทย ในการพัฒนาระบบล้อเลื่อนที่พร้อมส่งออก และสามารถบูรณาการอาวุธและเซ็นเซอร์ได้อย่างยืดหยุ่น